สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ประสิทธิ์โชว์ครับมาพบกับคุณผู้ชมอีกนะครับ ได้ฟังเพลงกันนะครับยายแล่มครับ ยายแล่มอีตอนสาวสาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้วัยปิ๊งพอดี พอทุ่มตรงแต่งองเยื้องกายชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี ลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโสพีก็ออกมาที่เทนรำ ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู่ทนทำเก็บงำมาหลายปี ทุกคืนต้องมายืนละเลงรายรำทำเพลงด้วยจังหวะดีๆยักย้ายสายเอวก็มีละสายที่กว่าที่จะคืนละกี่กะตัง บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจังหมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนางละพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจ๋วแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง จบแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ